งามขนาดครับ หลายขนาดครับผม กอเดียวมองเดียวนะโอ้ยเสือใจเลยพี่น้องเอ้ย จัดตะโกนดังๆพี่น้อง โอเคครับผมนี่ก็เลี้ยงเสร็จแล้วเนาะเลี้ยงงามๆเลยให้เบิ้ง นี่ครับ เลี้ยงแบบงามๆให้เบิ้งเลยครับ เหมือนเหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยครับผม โอ้ยเพื่อนๆสุดๆกันมันเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมแล้วก็จุงกะซัมแซกนะครับผม เมื่อนี้ผมก็สิพาไปเก็บเห็ดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันว่าสิมานบ่ครับ อี พี นี้ครับผมก็ตื่นเต้นที่เก่าเมื่อนี้สิไปดอยใกล้ๆดอยนี้พี่น้อง นะครับดอยนี้ครับอาจกว่านี้เลยใกล้ๆบ้านนั่นเลย นะครับดอยนี้เนาะ แต่ดอยนี้ก็บ่ได้ไปดูนะพี่น้องคือเก่านี่ดอยนี้ก็บ่ได้ไปดูเลยเด้ แต่ทางนี้ก็มีพี่น้องนี่ทางนี้เนาะก็มีจริงๆตัวทางปูนบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องปูนไกลๆพุ่นน่ะ คือสิคักไปพี่น้องทางปูนโอเคแน่นอนเนาะเพื่อบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะโอเคตามไปเบิ่งนะครับเด้อไปลุ้นนำกันว่าสิมานบ่ครับผม โอเคครับผมผมมาถึง มองสิเก็บเห็ดแล้วครับผม แต่มันก็ตกใจพี่น้องตกใจอีหยังมันอยู่ใต้มองจอดรถไงนี่ นี่มองรอรถเลยนี่รอรถไง นี่ มันเห็ดยังพี่น้อง <laughs> เอาแล้วอีกแล้วนะเห็ดคาบ่ พี่ทาง เอฟ ซี ก็บอกว่าเห็ดคาอ๋อ นี่มันขึ้นแม่บ่นี่เห็ดยังพี่น้องเนี่ย มาจอดรถมองเห็ดขึ้นเลยนี่ นี่ <laughs> บอกไงเลยพี่น้องพี่ เห็ดคาบ่นี่มันมันคือถ้วยพี่น้องเป็นไง นี่ นี่มันจะเริ่มมันกินได้มันเริ่มเถ่าเลยพี่น้องเนี่ย พี่พี่น้องฟังนี่เตือนเลยไหม พี่ผมบ่เห็นนั่นนู่นนู่นพี่น้องเนี่ยเบิ่งดีๆเด้อนู่นนู่นนู่น นี่ ครับผมนี่ นี่ครับแม่นเมื่อครับผมนี่ โอ้ยพี่น้องคืนเลยพูเนี่ยแม่นเมื่อนี่พี่น้องนี่เห็นบ่มันอยู่ใต้ใบไม้นี่ นี่มันบ่ขึ้น ครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ เห็นยังครับผมน้อง นี่ นี่ครับ เห็ดคาบ่ เห็ดคา เห็ดคาบ่ครับผม หรือเห็ดยาง คือเห็ดยางพี่น้อง คือเห็ดยางพี่น้อง เห็ดยางพี่น้องบ่บ่น่าจะเป็นสองชิ้นนี่แหละบ่บ่เห็ดคากับเห็ดยางเนาะ โอเคผมเอาไว้นี่มองรอรถก่อนครับผม มองนี่ก็หลายครับผมพูดนะข้างหน้าผมเต็มเลยผม ครับผม โอเคไปดูตรงอื่นหน่อยนี่มันของตายพี่น้องของตาย ให้มันอยู่เฝ้ารถนี่ครับอยู่เฝ้ารถพ่อไปไปไปพี่น้องไง นี่เห็นอย่างพี่น้องง่ายขนาดเลยครับผม นี่กินได้อยู่บ่วะพี่น้อง นี่บักง่ายเห็ดแบบนี้เลยครับเด้อ ไปบางอื่นครับ อู้พี่น้อง พี่น้องเจอเห็ด เห็ดกอแดงบนใหญ่แล้วครับโอ้กำลังโอ้พี่ใดมันบ่เจอจุ่มๆพี่น้อง พี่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  หมานขนาดครับผมโอ้ยบิ๊กบิ๊กเลยพี่น้อง ป้าพี่น้องเหลือใจหลายพี่น้องหลายขนาดเลยแต่มันแก่พี่น้อง อันนี้มันใส่ได้อยู่ครับมันใส่ได้อยู่ พี่ครับพี่น้องเต็มคือเก่าครับผม อู้พี่น้องเอ้ยสอนคักเลยแต่มันแก่หมดครับผมนี่ พี่มอนี่พี่มอนี่ฝุ่นแม่นหมดเลยพุ่น อู้นี่คือเก่าพี่น้อง โอ้ยยังวะ พี่ พุ่นเนี่ยพี่น้อง แก่หมดเลยแม่ โอ้พี่น้องมาเก็บเก็บเก็บพี่น้อง อู้ดอกนี่พี่น้องเอ้ยใหญ่ขนาดเลย บ่ทันแก่ปานใดครับผม บาดพี่น้องพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เหลือใจได้พี่น้อง อู้พี่น้องใบไม้หักใส่ อุ้ย มันแก่บ่พี่น้องเนี่ยเบิ่งแล้วเนี่ยหึ อู้พี่น้องเอ้ยมันแก่จังหน่อยบ่พี่น้อง หึ มันแก่บ่นี่ว่ามันแก่ครับผม เอาไว้เชื่อนะพี่น้องเนาะขออภัยหลายด้วยครับเด้อ เอาไว้เชื่อครับผม อืมงามขนาดครับผม ปลา โอ้โอ้ถึกนี่ พี่น้องปลาพี่น้องงามขนาด โอ้งามขนาดครับ อุ้ย นี่พี่น้องมันใบไม้มันนุ่นๆสิเนี่ย นี่เห็ดบ่พี่น้องมีเห็ดบ่นี่ มันเน่าพี่น้อง เออนี่หน่อยอยู่ครับผม นี่ครับมันอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้ เอียงบ่นี่เห็ดบ่พี่น้องโอ้เห็ดพี่น้อง นี่ครับอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับนี่ โอ้มันเน่าบ่พี่น้องนี่มันมัน นี่อย่างวะนี่โอ้มันอยู่นี่พี่น้องโอ้ยงามขนาดครับผม อ๋อพี่น้องแม่นหมดจริงพี่น้อง โอ้โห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  นี่ครับอุ้ยกิบออกจ่อย อือหือพี่น้องนี่ ขวามือก็มีครับผมอู้นี่ก็แม่นครับผม อุ้ย อันนี้มันเถ่าครับผมตัวตัวเทิงเนี่ยอ่อน โอเคครับผม อู้พี่น้องนี่ หลายขนาดครับผม กอเดียวมองเดียวเนี่ยโอ้ยเสือใจเลยพี่น้องเอ้ย จัดตะโกนดังๆพี่น้อง อันนี้มันเถ่าครับผมอันนี้มันมันเริ่มเถ่าครับนี่ อันนี้ก็เริ่มแล้วครับนี่ อันนี้มันมันเถ่าครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องดูดิ ครบข้างหลังก็มีครับผมขอโทษเด้อ นี่ หลังกล่องก็มี พวกข้างหน้าน่าสิแม่นพี่น้องนี่นี่ โอ้ยพี่น้อง งามขนาดเลย โอ้ยพี่น้อง ป้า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 พี่น้อง งาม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  พี่น้องงามสีอ่อนๆนะพี่น้อง ป้าพี่น้องอยู่ปะถ้าเกิดใบไม้มันเพเยอะครับผมเนี่ย ครับต้นไม้มันเพเยอะขึ้นหน่อยไปดูไปเบิ่งกัน นี่ครับ นี่ครับมันอยู่นี่ครับ แม่บอลละ แม่มันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แม่มันครับผม นี่ครับแม่นมัดครับผม แค่บางอย่างติดเลยครับ อุ้ยพี่น้อง สอนคักเลย โอ้ โอ้อันนี้ไง อันนี้มันแก่พี่น้องแก่ไม่ต้องเอากันเลยครับผม โอ้พี่น้องซ้ายขวาก็มี อืมตาเอ โอ้พี่น้องอยู่ซ้ายมือก็มีที่นี่ ซ้ายมือ โอ้พี่น้องอยู่ใต้ใบไม้นี่ไหม นี่พี่น้องโอ้พี่น้อง นี่ครับผม โอ้ คักขนาดเลยพี่น้อง นี่ อู้จุ่มๆสีดีมันทาใดเป็นนี่หมดคักขนาดนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือเห็ด เห็ดหนางัวพี่น้องบานตึมเลยนี่ใกล้ๆกันมันใกล้ๆกันเลยครับ บานตึมเลยเห็ดหนางัวเนาะ นี่ครับ ใกล้ๆกันครับผมนี่เอาสักดอกนะ นี่ครับอันนี้บัทันบานครับผม อ่านบานบ่เอาด้วยครับเด้อ อู้หงายทองบางงางพี่น้อง นะครับ อหย่างมันนี่พี่น้อง มันแก่หมดแล้วพี่น้องว่ามันขึ้นบ่ไหวพี่น้องเอ้ย มันขึ้นบ่ไหวก็มี ขึ้นสู่สู่ใบใหม่ไปได้ นี่ดอกหนึ่งครับผม แก่ครับตัวนี้ว่าเอาด้วยครับ โอ้ โอ้พี่น้องอยู่นี่พี่น้อง แก อันนี้ก็แก มันบ่แม่นแก่แต่พี่น้องมันแห้งมันบ่มีน้ำนะมันมันบ่ชื้นนะมันมันเหี่ยวๆนะ โอเคผม อันนี้อ่อนๆนะผม โอ้พี่น้องหาคือเขียงคือเขียดนี่ไหม นี่พี่น้องทางซ้ายมือมีบ่นี่ หางกองเด้อ ได้มาดอกหนึ่งครับผม เหี่ยว อันนี้ทิมเอานี่ดีกว่า อู้นี่ฝั่งนี้พี่น้องมี พี่น้องแม่นหมด นี่ดึงมาหลุดเลยครับกวาดแล้วมาหลุดง่ายขึ้นยัง นี่พี่น้อง ของเชิงก็แม่น แม่นมากครับผมนี่ โอ้ หมดพี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดไหม พี่ ฉันบอกแกนะอู้คักขนาดครับผม โอ้ แต่ครับผม หมดหมดหมด โอ้หลายขนาดครับผม โอ้ พี่น้องพี่เนี่ย โอ้ หงายท้องมัน หงายท้องวะ โอ้หลายขนาด โอ้ เก็บไปมาเก็บขนมมาพี่น้องเอ้ย โอ้มองนี่พี่น้อง นี่ โอ้หงายท้อง <laughs> แดงใจวายไปนะ โอ้พี่น้อง อ๋อพี่น้องจะแม่นพี่น้อง นี่ โอ้แตกครับ ขออภัยพี่น้อง อู้หน้าหลังมีมืดครับผม พี่ โอ้ย มีดอกหนึ่งโอ้ย โอ้พี่น้อง อู้คักขนาด นี่ปะ มันเน่าหลายครับผม แผ่นบ่เน่าก็บ่เห็นโอ้แผ่นบ่บานก็บ่เห็น โอ้พี่น้อง นี่ หาคือ โอ้ฮันนี่ โอ้พี่น้องเสียงฝนครับผมเสียงฝนเสียงฝน นี่ฟังนี่พี่น้องนี่ฟังนี่เด้อ โอ้ฝนมาอีกเลยพี่น้องโอ้มันใหญ่เลยครับผมนี่ ปาดพี่น้องนี่ ฝนขึ้นสิมาคูบ่ฝนเนี่ย โอ้พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเหลือนิดเดียวใกล้เต็มแล้วก็ตาแล้ว นี่ โอ้คักขนาดเลยมัน นี่ครับผม โอ้ เสียงฝนพี่น้อง เสียงฝนมา อันนี้ผมเหยียบเปล่าวะ โอ้พี่น้องดอกนี่ นี่อืดอลาดเลย โอ้นี่อีกดอกนึงพี่น้องข้างกระตานี่ ไงเลยเออ อันนี้ไม่เห็นยังพี่น้อง เห็นหน้า เห็นหน้างัวบ่ แม่นบ่บ่แน่ใจพี่น้องบ่ต้องเอา อู้พี่น้อง อู้หลุดอลาดเลยอู้น่ะ อู้ เจ้าไก่เต็มเลยเฮ้ย โอ้พี่น้องกล้องล่ม นี่ครับ คือเก่าคือเก่า มันเน่าครับผม นี่ครับมองนี่บ่เน่า โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องมองเดียวเต็มกระตาเลย นี่พี่น้อง นี่ โอ้ ไอ้มันแก่ครับผมเบามันแก่มันเหี่ยวครับผมเดี๋ยวนี้ มันเหี่ยวนะเบา โอเคครับผมนี่ก็เลี้ยงเสร็จแล้วเนาะเลี้ยงงามๆเลยให้เบิ้ง นี่ครับ เลี้ยงแบบงามๆให้เบิ้งเลยครับ สุดยอดปะครับนี่ โอ้พี่น้อง คือเกาเต็มตาเลยอันนี้ มันเท่าหลายพี่น้องอันเท่าเต็มพี่น้อง นี่ครับมือนี้ โอ้ยสะอ่อนครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับเรียงเสร็จแล้วงามขนาดเลย เออตัวมาต่างกับ อี พี กันก่อนเลยเนาะแต่ละ อี พี ไหม คักขนาดครับผมกอแดงไง ขึ้นเต็มทีเดียวเต็มตะกร้าเลยถ้าถ้ามันถ้ามันบ่เถ่าไปน้องถ้ามันบ่แก่มันได้มาสองตะกร้าสามตะกร้าได้อยู่สองตะกร้านี่ได้อยู่ตะกร้านี่นะ เต็มเลยไปไหน มันเถ่าหลายมันแก่หลายนะนะมันเก็บบ่ได้นะครับผม โอเคผม โอเคครับผมมันนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ ครับมานขนาดครับมันนี่เต็มเลย จะได้อันแก่ๆแล้วเนาะอันนี้ก็พอพอได้อยู่ครับผม อันแก่ถ้าเกิดว่าเก็บมื้อนั้นก็สิได้มันสองกระตานี่ได้อยู่อันที่มันแก่ก็หลายครับผมนี่ คักขนาดครับมันเลี้ยงแล้วบางงามมาเลี้ยงไว้ให้บางงามเลย นี่ครับ โอเคครับผมจังได้ก็ จังได้ก็ฝากขอบคุณหลายๆครับด้วยขอบคุณหลายๆที่เข้ามาที่เข้ามาชมและกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะครับผมเนาะจังได้ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเด้อ สิไปว่าสิไปหมันเฮ็ดอีหยังแน่แล้วก็สิไป สิไปเก็บหมองอื่นแน่เนาะครับเนาะโอเคครับอย่างได้ อี พี นี้จบแค่นี้นะครับเด้อฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมฝากคุณครับขอบคุณครับ